สวัสดีค่ะ หมอพรรักษ์ หมอผ่าตัดตา ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน และศัลยกรรมเปลือกตา วันนี้นะคะ หมอจะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มารู้จักเกี่ยวกับ ส่วนหนึ่งโครงสร้างหนึ่งของตาที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะในคนไข้ต้อหินไปฟังกันเลยค่ะ โครงสร้างนั้นนะคะก็คือมุมตาค่ะ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักมุมตานะ แต่ว่าคนที่เป็นต้อหินเนี่ยสำคัญที่จะต้องรู้จัก เพราะว่ามันสามารถที่จะแบ่งชนิดของต้อหินได้ด้วย บางคนอาจจะเคยได้ยินต้อหินมุมปิดมุมเปิด อันนี้นะคะ ก็คือโครงสร้างของมุมตานั่นเองค่ะ ตำแหน่งนะคะของมุมตาเนี่ยก็คือมันจะอยู่ระหว่างกระจกตาแล้วก็ตัวม่านตานะคะตาก็จะอยู่รอบตานะคะ สามร้อยหกสิบ องศา และอวัยวะที่สำคัญหรือว่าโครงสร้างที่สำคัญที่อยู่ในมุมตานั้นน่ะมันมีชื่อว่า Trabecular Meshwork หรือเรียกว่า ที เอ็ม ก็ยังไม่ต้องตกใจสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ฟังไว้นะเอ่อคือตัว ที เอ็ม นี้นะคะ มันจะเป็นตัวทำหน้าที่ที่ของเหลวในตา ก็คือน้ำในตาค่ะ มันระบายออกไปที่ส่วนที่เป็นตัว ที เอ็ม นี้ ที เอ็ม นี้เองนะคะ สมมติว่ามีความผิดปกติตรงบริเวณ ที เอ็ม เนี้ย ทำให้บางทีเนี่ยมันมีแรงต้านใช่ไหม ไม่ให้น้ำในตาเนี่ยออกได้ ความดันตานะคะ เมื่อน้ำในตาออกไม่ได้เนี่ย ความดันตาก็จะเป็นสูงขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแรงต้านมันโฟได้ดีเนี่ย ก็จะทำให้ความดันในลูกตาของคนเราเนี่ยปกติ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเจ้า ที เอ็ม นี้หรือว่าโครงสร้างในมุมตาเนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ควบคุมความดันตาภายในลูกตาของคนเราได้ค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ สมมติว่าคนที่มีความดันตาสูงใช่ไหม แล้วมันก็จะส่งผลต่อตัวขั้วประสาทตาข้างในได้ แล้วก็พอส่งผลเนี่ยเหมือนไปกดขั้วประสาทตาทำให้ขั้วประสาทตาบางส่วนเนี่ยถูกทำลายไป พอถูกทำลายไปเนี่ยมันก็เสียการมองเห็นในด้านลานสายตานะคะ ทำให้เกิดภาวะต้อหินขึ้น ซึ่งความดันตาที่สูงก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยเกิดภาวะต้อหินค่ะนี้นะคะ สมมติว่าตรวจพบสงสัยว่าเป็นต้อหินมีภาวะความดันตาสูง สงสัยต้อหิน หรือว่ามีภาวะลานสายตาผิดปกติ ความขั้วประสาทตาใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่ต้องรู้อย่างหนึ่งคือเรื่องของมุมตาว่าเป็นมุมตาปิดหรือมุมตาเปิด การที่จะรู้ได้นะคะ คุณหมอตาเนี่ยก็จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะคะ ในการที่จะใส่เข้าไปนะคะ ที่บริเวณตาเพื่อที่จะไปส่องดูมุมตา อันนี้นะคะก็จะมีเลนส์หลายชนิดนะคะ เพื่อที่จะส่องเข้าไปดูมุมตาค่ะ หลังจากที่คุณหมอตาเนี่ยได้ส่องเข้าไปดูมุมตาแล้วนะคะ ก็จะสามารถดูได้ว่ามุมตาคนนั้นอะแคบกว้าง ปิดหรือเปิดนะคะ โดยใช้หลักเกณฑ์ต่างๆ มีเกณฑ์นะคะ ในการที่จะแบ่งว่ามุมตาคนไหนกว้าง คนไหนแคบ คนไหนปิด คนไหนเปิด อะไรเงี้ย เอ่อ หลังจากที่ได้รู้แล้วนะคะว่ามุมตาเป็นมุมตาปิดหรือมุมตาเปิดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องรู้ต่อไปนะคะสำหรับคนไข้ที่วินิจฉัยว่าเป็นต้อหินแล้วเนี่ย การรักษาของมุมตาปิดของมุมตาเปิดเนี่ย step ในการรักษาหรือขั้นตอนในการรักษาก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นว่าถ้าเป็นต้อหินที่มุมตาปิดเนี่ยการรักษาแรกอาจจะเป็นการรักษาการผ่าตัดหรือว่าเลเซอร์ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นมุมตาเปิดเนี่ยก็จะรักษาด้วยการใช้ยาลดความดันตาก่อนหลังจากนั้นถ้าควบคุมไม่ดีก็เป็นการผ่าตัด ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางคนที่เป็นต้อหินมุมเปิด มุมตาเปิดก็มีการยิงเลเซอร์ บางชนิดที่ช่วยลดความดันตาได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่รู้ว่าเป็นมุมตาปิดหรือมุมตาเปิดเนี่ยมันก็สำคัญทั้งในแง่ของการวางแผนการรักษาว่าจะผ่าตัดก่อนหรือว่าจะใช้ยาก่อนนะคะ แล้วก็อันที่สองก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าโรคต้อหินที่เราเป็นอยู่นั้นเป็นอย่างไรสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของมุมตามากยิ่งขึ้น ถ้าใครมีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ใครอยากรู้ในเรื่องของต้อหินฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ